ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามโค้งสุดท้ายของพ่อสายนะคะพ่อสายคลิปแรกเพิ่นให้สูตรหนึ่งนะคะ คลิปโค้งสุดท้ายให้สูตรสองมีสองคู่ซื้อไว้แล้วจะเป็นตัวใดไปชมน้ำกันเลยค่ะ
มันมีสองสูตรแรกยานมันบ่เข้าด้วยบัตรดีสูตรสองบัตร
บ่ค่ะ มื้อนี้เป็นหยังคือบ่ได้ไปรับจ้าง
โอ้ย ไปใส่งวดรถมาใส่
อื
ซึ่งมันยากแล้วมัน
ม
รกยาเขาเจ้าของนั่นล่ะ
บ่ค่ะว่ามันไปเฮ็ดแต่ของมื้อของเจ้าของบ่เฮ็ด
โอ้บ่ไหว
<laughs>
หาแล้วก็บ่ยังหาบ่เท่าเงินก็ได้
เอาไปไว้ไสเมิดพ่อรับจ้างซุมื้อ
ฝากน้ำร้านค้านั่นร้านค้านี่ก็มันเงินเองดอกเงิน <laughs> ถ้าต้องหาอยู่บ่เท่า
<laughs> เดี๋ยวมันก็มาใหม่เดี๋ยวเพิ่นก็มาอยู่นำใหม่หารับจ้างมาบ่คนบ่อยู่ซื่อๆบ่ เป็นตาทุกข์ดอกหนูว่าขยันให้ อันมื้อนี้เห็นหนูมาได้ยินแต่ว่า มีอีกสูตรหนึ่งบ่พ่อ
สูตร
สูตรแรกเป็นหยังสูตรแรกที่ปล่อยไปมันจะเป็น
นั่น 3443
กับซีซีได้เนาะ
กับ44งวดนี้
คลิปนั่นคลิปแรกบัดนี้
บัดนี้
โค้งสุดท้ายนี่สิให้ตัวใดพ่อ
โค้งสุดท้ายนี่ 06กับ16ว่ะ วิ่ง 6นะ06กับ16ล่ะ
06 วิ่ง 6
หมดตัวนี้วิ่ง6เลยสูตร
วิ่ง6
นี่ล่ะคันบ่เขาซุ่มนั่นก็เขาซุ่มนี่สลัดถือก็ถือบ่ถือก็
วิ่ง6 บนล่างบ่พ่อ
บนล่างคิดว่าสิมี6ล่ะ สูตรนี่สูตรแรกมันวิ่งตี
สูตรนี้ให้วิ่ง6
เขาให้ FC เขาเจ้าพิจารณา
บัด
เสี่ยงดวงเอา
นี้สิซื้อลอตเตอรี่นี่ให้ซื้อ06กับ16บ่
06กับ16แล้วลอตเตอรี่ซื้อไว้แล้วเอาโซ่วะ
โซ่แล้ว
โซ่ยอดนี้
ซื้อบ่แม่นเว้าซื่อๆซื้อพร้อม 06กับ 16
ซื้อพร้อม 0606แล้วนี่
ไอ้เลขตัวนี้เคยออกอยู่นะปีที่แล้วออก106 2งวด
ก็
1 413 606ค่ะมันถึงแล้ววันที่1นี่ของพ่อสายเด้อ
มักเลขหาบ
บ่ค่ะ เอางวดนี้คิดว่าเลขจะหา
คิดวางแต่เรียกเอาอันนึงมัน506 อันนี้มัน606ลงท้ายพอมักหกแห้ง
413 606
จำกี่ว่าจังใดล่ะ
โค้งสุดท้ายนี่มัก6แห้ง ให้06กับ16แล้วเน้นตัวใดพ่อเน้นตัวใด
เน้น06นั่นล่ะ
เน้น06
นั่นล่ะเน้น06
ให้กลับนำบ่ กลับด้วย
กลับน้ำกลับคือเก่าล่ะ
กลับด้วยก็จะเขียน60แล้วก็ 61
ให้ FC เขาเจ้าพิจารณาซื้อเอา นั่นล่ะมีแต่มันล่ะหวย งวดนี่ บ่มีอีกแล้ว
พ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้ แตะมื้อใด
ซื้อ เอามือใดก่อนวะ
ถือแต่วัน
ก่อนเขาเจ้าไปพัทยา
ถือวันที่6
ซื้อแล้วฝันบ่พ่อซื้อแล้วฝันดีบ่ฝันว่ามีคนเอาของมาให้บ่
ถือแต่วันที่6
โอ้ยฝันมันก็จำได้เนี่ยบ่จำได้เนี่ยนนทยาไอ้พอก็ได้มันจ้ะ
อันงวดว่างหันหนูถามว่าบ่ฝันเนาะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยมากคันว่าคันบัดนี้ฝันว่าไปบ้านหลังใดก็ เขาเจ้ามาขายหยังก็ให้ บัดเลขออกแล้วจังเว้าเนาะว่าขายหยังก็ให้
ควรไปซื้ออันนั่นไปซื้ออัน
ห้องดี
ได้เนี่ยไปซื้อห้องดีมากขวดละ30 บาทแล้วไปลักกินผู้เดียวมันพอได้ศูนย์มันก็ได้ออก0 3 3 0
โอ
เอานี่ย้ายว่าได้ฮะเดียวออกมาจังตีถือ
้ เนาะหนูถามพ่อแล้วว่าบ่ฝันดอกเฮ็ดเวียกเมื่อยรับจ้างมาเมื่อยบ่ฝันว่า
เมื่อมัน
ก็ดำหน้ามีใจ
ซั่น
ตอนนนทยามาแล้วจังฝันน้ำก้น
อืม จ้า
นนทยาไปแล้ว
ค่ะแล้วงวดนี้ฝันว่าจังใดก็พ่อ
โอ้ยมัน บ่ได้ฝันเดี๋ยวงวดนี้ก็ได้
พ่อค่ะ
มีแต่คืนมักเลยเสือเลย
คิดมักตัวใด มักตัวนี้บ่
นี่ละ 006นั่นแหละจังหวัดซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งค่าเทียมมันทุ่มค่าเทียมมันแมน
สรุปว่าโค้งสุดท้ายพ่อสายให้อีกสูตรหนึ่งนะพี่น้องสูตรแรกเนี่ยมันเป็น43กับ44ปล่อยไปแล้วคลิปแรกนะคะคลิปโค้งสุดท้ายนี่ให้06กับ16นะคะตัวเน้นคือ06แล้วนนทิยาก็เขียนกลับให้0660 1661เพิ่นซื้อลอตเตอรี่นะคือ606นะคะ ซื้อแล้วก็บ่ฝันบ่พ่อ บ่ฝันว่าคนเอาของมาให้
บ่ฝันนั่นเลยแม่นนทยาพอได้
บ่ฝันว่าคนเอาปลาเอาเนื้อเอาทองมาให้บ่พ่อ
บ่คือเก่าแต่กินจังฝันคัก
บ่ค่ะ
อังเทียพอก็จำความฝันบ่ได้ดอกนนทยามันก็คือว่าน่ะ
คือมันฝันแต่นำว่าไปรับจ้างของผู้นั้นผู้นี้
มันในทั้งรับจ้างคนพ่อก็ได้
โอ้
<laughs> มันบ่ได้ฝันจำบ่ได้นี่ละซื้อตามนี่ละกันมัก
อืม
กันบ่ เข้าซุ่มมันก็สิมาเข้าซุ่มล่าสุดนี่ล่ะนี่คิดวางซั่นละงวดนี้
อืม แล้วคลิปแรกกับคลิปแรกน่ะเป็น 44กับ43คลิปนี้เป็น06กับ16
มันสิเป็นเลขคนละตัวไปเลยกับตัวที่แรก
มันใจคลิปนั่นก็มันใจสูตรนั่นหรือสูตรนี้
50 50พอๆกัน
พอๆกันน้ำหนักเท่ากันรักพี่เสียดายน้อง
พอๆกัน มันเอาบ่ได้
อืม
พอๆกันตัดสินใจให้ FC เขาเจ้าเรียกตัดสินใจนั่นเอาเลย
บ่ค่ะอืม
นี่แหละมันก็บ่หลายตัวดอกเลขสองสูตรกลับก็เป็น4 1 2 3 4แม่นบ่ล่ะ
เลขสองคู่
เลขกลับ เลขสองคู่ต้น
คลิปแรกจะเป็น43 34กับ44คลิปนี้จะเป็น0660กับ1661แต่ว่าพอซื้อมาคือ06ซื้อมาแล้วแต่ว่าก็บ่ฝัน
บ่ฝันดอก
เคยมีบ่ซื้อเลขถูกแล้วบ่ฝัน
มีอยู่ กันออกมามันถือรถมันก็เป็นบางงวดนนทยามันเอาแน่นอนบ่ได้
จ้า บางงวดซื้อถูกกับฝันบางงวดซื้อถูกกับบ่ฝันมิดซีรี
เม็ดทีรี ออกมาจังหือจักว่าเจ้าของถือ
พ่อปานเพิ่นย้านเฮาว่าถูกแล้วให้เฮาไปซื้อเพิ่มเนาะเพิ่นย้านเฮาไปซื้อเพิ่มเพิ่นเลยบ่ให้ฝันบ่
ที่แม่นกับสำนองนั้น
ย้านถูกหลายเลยบ่ให้ฝัน
มันที่แม่นสำนองนั้นบ่แล้วพอก็บ่
ทั้งๆที่ซื้อเลขถูกแม่นบ่คะ
ยันเฮาไปซ้ำมันนี่ยัน ยันลูกหลานรวยเลยเว้ย
อ๋องวดนี้ได้ลอตเตอรี่ใบเดียวนี่บ่พ่อ
ตุ้มเจ้าที่ เอาใบเดียวเส้นเพิ่นอีกจะด้วย
เพิ่นคือใจดีแต่ให้เส้น
กลับมาจังเอาเป็น แย่ๆลุยนับถือกัน <laughs> ให้กันพื้นก็จะเอาไว้เส้นดอก
อ้าวร้อยเดียวนึงเนาะ
ร้อยเดียว เพิ่นบอกเอาหลายใบยืนแล้วกัน06ตัวบ่เงินเพิ่น
โอ้มันเป็นเลขชุดบ่พ่อ
เป็นเลขจุด
พ่อขอแบ่งใบหนึ่ง อีก ส่วนที่เหลือแบ่งไว้ถ่ายให้คนอื่น
บางทีแม่นจังกันก็ เพิ่นก็บ่ขาย
บัดถ้าเลขออกมาเนาะใครจะเอาเบิดซะสิว่าเด้หนูเคยเป็นอยู่เด้ เอาใบเดียวบัดเลขออกมาแล้วอุ้ยมันมีตั้ง2-3ใบใครจะเอาเบิดซะ
จังว่ามันก็เปลี่ยนไปได้สูตรแนวแหละนนทยาพอก็ บ่มั่นใจสูตรใดสูตรหนึ่งดอกมันก็ ออกได้หมด50 50บ่ได้การันตีว่าออกตัวนี้แท้บ่ได้ว่ามีสิทธิ์ออกได้หมดเลยทั้งสูตรแรกทั้งสูตรสองนี่แหละ
บ่ค่ะ บ่ค่ะบ่ออกรางวัลใดก็ออกรางวัลหนึ่ง
คิดว่า
เลขพ่อสายบางครั้งมันบ่ออกเลขท้าย2ตัวล่างมันก็ไปออก3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะคะเป็นบางครั้งกับเพิ่นซื้อเพิ่นก็ไปถึงรางวัลที่2ที่ FC ซื้องวดนั้น34นะคะ ที่เพิ่นให้3443 FC ไปซื้อก็ถือรางวัลที่2นะคะงวดที่ผ่านมานี่ FC ไปซื้อ พ่อสายให้74 75 76เพิ่นไปซื้อ75นะคะเพิ่นก็ถือ675ด้วยเนาะ เพิ่นก็ถือ3ตัวท้ายนะคะ
7447มันออกข้างหลัง
ก็ออกข้างหน้า47ออกข้างหน้า75ออกข้างหลัง นะคะเป็นได้หลายรางวัลนะคะสรุปว่าคลิปนี้ คลิปแรกจะเป็น4334กับ44คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาอีกสูตรหนึ่งคือวิ่ง6สามารถวิ่งได้บนล่างจับคู่ให้6006 1661แต่ว่าโตที่พ่อแล้วมัก06แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะคะสลากกินแบ่งใบเดียวโคโลมันบ่พ่อ
ใบเดียวเพราะว่ามี
<laughs>
เงินจำนวนจำกัดมันธนบัตรบ่หลาย
บ่ เอาไปฝากเบิดมันบ่ <laughs> เงินหลายๆไปฝากเบิดไว้แต่ซื้อลอตเตอรี่ใบเดียว นะคะ06อ้างเดียว คลิปนั่นให้วิ่งซี่เนาะพ่อเนาะ
วิ่งที่คลิปแรกนั่นล่ะ
คลิปแรกวิ่งซี่คลิปนี้วิ่ง 6
ยานบ่คักได้มา คำนวณลงไหมว่าพระเจ้ามันผ่าน สุดนั้นมันโค้งสุดท้ายมาบอกไหม
แต่ว่าก็บ่หายหลายเด้อเนาะให้คลิปละ2ตัว
ว่าบ่ สองตัวสอ
คลิปละ 2คู่
งคู่มันมีลักษณะเดียวกัน
บ่ได้ให้หลาย ค่ะ
มัน
ซื้อแล้วก็บ่ฝันมิดซีรีส์
บ่ มีทีดีแม่ล่ะนันทยาบ่ฝันเลย เจ้านี่ก็ไปถอนหญ้าเขากลับขึ้นมาแล้วก็ไปหอยแม็กบ่ฝันมันจังไดบ่ฝันทั้งเจ้าพ่อก็ลืมแม่
บ่ได้ ลืม
มันลืมความฝันเจ้าของแม่ลูก
แนวคนเมื่อยเนาะรับจ้างเมื่อย
เนี่ยคนแม่มันประสาทมันบ่ รับผู้ไหนมันจำบ่ได้ยายนี่ยังจำแม่น
<laughs> พ่อกับแม่ผู้ใดเกิดก่อนกัน
ก็พ่อล่ะเกิดก่อนปีเดียวเด้เกิด
เกิดก่อนกันปีหนึ่ง
ปีหนึ่งถึง2 ปีแล้ว50แต่เจ้า
58
58เกิดก่อน ปีหนึ่ง
2 ปี
2 ปี พ่อก็ได้เสียเงินผู้เฒ่าแล้ว
พ่อ โอ้ได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้ว
ที่ได้นี่ละวันที่1ที่ฮอดนี่ละ1 ตุลาผมได้ละนนทยา
จะมีเงินเดือนแล้ว
ที่มีเงินเดือนในปีนี้ละ วันที่1นี่เขาว่าไปรับเงินได้เลย
เสียเงินผู้เฒ่าไว้
ซุ่มเขาทำงานอยู่เทศบาล
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของพ่อสายนะคะโค้งสุดท้ายให้06601661นะคะเป็นเลข2สูตรนะคะอันนี้สูตร 2นะคะ
นี่เราตั้งใจให้บ่มีตัวที่ให้นี่เราตั้งใจ
สูตร 2คลิปแรกเป็นสูตรแรกนะคะทุกครั้งเพิ่นจะให้สูตรเดียวจบนะคะงวดนี้เพิ่นให้สูตรนี้ลองเบิ่งถ้าบ่เข้าสูตรนั้นก็คือสูตรนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ